นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกอบจสมุทรสาคร เข้าปฏิบัติงานแล้ววันแรก และพร้อมเดินหน้าทำงานทันที โดยเมื่อช่วงเช้าได้เข้าพบกับรองผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อหารือการทำงานร่วมกันค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยรองนายกอบจทั้งสองคน ซึ่งได้แก่นายอภิชาติโพธนอม และนายจอมหงเวียงจันทร์ ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่ณองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเป็นวันแรก โดยก่อนที่จะเดินทางมาที่อบจนั้นก็ได้เข้ากราบสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครและศาลหลักเมืองสมุทรสาครก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล ในขณะที่ที่ทำการอบจสมุทรสาครนั้น ก็มีข้าราชการพนักงานลูกจ้างประจำเจ้าหน้าที่มารอต้อนรับ โดยทางด้านนายพาดลศรีกระโทก รองปลัดอบจได้เป็นผู้มอบดอกไม้และกระเช้า ที่มาพร้อมกับบทกลอนที่แต่งขึ้นเอง เพื่อแสดงความยินดีกับการเข้าปฏิบัติหน้าที่ในวันแรก ณที่ทำการอบจสมุทรสาครสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในวันแรกนั้น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้มีการลงนามแต่งตั้งคณะผู้บริหารอย่างเป็นทางการ ซึ่งประกอบด้วยรองนายกอบจทั้งสองคน ซึ่งได้แก่นายอภิชาติโพธนอมและนายจอมหงเวียงจันทร์ ส่วนนายบรรจงสุทธิคมเป็นที่ปรึกษานายกอบจ ส่วนเลขานุการทั้งสี่คนนั้นได้แก่ หนึ่ง คือนายนิรุตศรีนวลจันทร์ สอง นายวินเอกนิมิตปัญญา สาม นายอิทธิศักดิ์โตขาม และสี่คือนายสุรวัฒน์เรืองศรีสำหรับตำแหน่งปลัดอบจนั้นทางกรมจะส่งผู้มาปฏิบัติงาน ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะเป็นใคร การดำเนินงานนั้นนายอุดมบอกว่าก็จะทำหน้าที่ต่อไปทันที เพราะที่ผ่านมาก็ได้เริ่มทำงานไปบ้างแล้ว ซึ่งก็จะทำตามนโยบายต่างๆที่ให้ไว้ และอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของสนามกีฬาจังหวัดสมุทรสาครที่ตอนนี้ใช้ทำเป็นโรงพยาบาลสนาม ก็จะต้องเข้าหารือกับนายธีรพัฒน์คัชมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ว่าจะสามารถปรับคืนให้เป็นสนามกีฬาได้เลยหรือไม่ เพราะตอนนี้โรงพยาบาลสนามแห่งอื่นก็มีจำนวนหลายที่ และหากได้รับกลับมาก็จะเร่งปรับปรุงทุกอย่างให้เรียบร้อย แต่ถ้าหากที่นี่ยังจำเป็นก็ต้องคงไว้ก่อน เพราะการควบคุมโรคนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ
ส่วนหนึ่งเราก็คงยึดโยงเอาตามนโยบายที่เราได้ บอกกับชาวบ้านไปในช่วงรณรงค์หาเสียงนะครับว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนามกีฬาหรือเรื่อง ระบบบำบัดน้ำเสียแต่อย่างไรก็ดีนะครับนโยบายเก่าๆหรือ โครงการเก่าๆที่ ทีมคนทำงานในอดีตได้ทำไว้และเป็นสิ่งที่ดีเราก็จะสืบสานต่อไปนะครับในส่วนของนโยบายของผู้สมัครทีมอื่น ซึ่งเราดูแล้วว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีและทำได้เนี่ยเราก็จะนำมาพิจารณานะครับมาดำเนินการด้วยนะครับเพราะเราเชื่อว่าผู้สมัครแต่ละทีมนั้นต่างมีความตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับจังหวัดสมุทรสาครเพราะงั้นความคิดในเรื่องนโยบายต่างๆที่แต่ละ ผู้สมัครนะครับได้นำเสนอนั้นผมเชื่อว่าต้องมี ส่วนดีนะครับที่เป็นประโยชน์เพราะงั้นเราก็จะไม่ได้ละเลยนะครับในสิ่งดีๆที่ ผู้สมัครแต่ละทีมได้คิดนะครับแล้วก็ตั้งใจนำเสนอให้กับชาวจังหวัดสมุทรสาครครับ